สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมในช่อง thongchai tv th นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนทำเขาเรียกว่าปุ่มกดติดตามนะครับก่อนที่เราจะไปรับชมกันเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะครับ แล้วผมจะบอกสาเหตุทำไมผมถึงพูดเร็วในคอมเมนต์นะครับ โอเค เราไปเริ่มกันเลยนะครับ ให้ทุกคนไปหาเมาส์โหลดนะครับ หาเมาส์โหลดให้ได้เลยหาอันไหนก็ได้ที่ทุกคนชอบมาหาเมาส์โหลดในเบราว์เซอร์นะครับ ขั้นแรกก็เข้าเบราว์เซอร์นะ แล้วก็หาเมาส์เนี่ย พิมพ์คำว่า M O U S E นะครับ หาไม่ใช่เมาส์แบบที่มันต่อสายไม่เกี่ยวนะ เป็นรูปเมาส์นะครับ อ่า เป็นรูปเมาส์นี่หารูปเมาส์แล้วก็ หาที่คนต้องชอบอ่ะ ชอบอะไรก็ได้อ่ะ อันไหนก็ได้ที่ทุกคนชอบอ่ะ ถ้าเราโหลดเสร็จแล้ว ให้เรานะครับไปที่ YouTube ครับ พอดีว่าผมตอนแรกผมมันมี อ่าเข้า YouTube นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปที่ช่องผมครับ อ่า อ่าผู้ติดตามหกคนแล้วก็อย่าชอบนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วย นี่ แจกผู้กดติดตาม อันนี้ครับสี่แบบ นี่ครับลิงก์หาที่ทุกคนต้องการชอบครับ subscribe ไม่เอา คือพอดีว่าถ้าคุณเจอที่คนที่จะคุณต้องชอบแล้วอะ ถ้าทุกคนเจอที่ทุกคนชอบแล้วก็สามารถโหลดได้เลยนะครับ ถ้าไหนมันมีซ้ำก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ พอดีว่าผมไม่ไม่ค่อยสะดวกนะครับ พอดีผมรีบ โอเคแล้วกันนะครับ อันนั้นมันซ้ำก็ขอโทษ โอเคเดี๋ยว หรือบอกว่าผมลืมยกอันดับนะ เอาเป็นว่าถ้า ทุกคนขอมาอีกนะก็อย่าลืม ขอผมนะครับ มาที่คลิปนี้เลยนะครับ คลิปที่ผมเพิ่งลงเนี่ยเดี๋ยวผมจะแจก เออลิงก์ช่องไอ้ลิงก์คลิปนี้ไว้นะครับผมจะแจกลิงก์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 คลิปนี้ไว้ อ่ะแล้วทุกคนก็หาโหลดนะ ถ้าถ้าทุกคนบอกว่าไหนมันซ้ำกันผมก็ว่ามันไม่น่าซ้ำกันนะ ได้ Google แรกก็ ซี วี ครับอันนี้หนึ่งสาม เอส ดี หนึ่งสาม เอส ดี แล้วก็หนึ่งสามหนึ่ง ดี แล้วก็หนึ่งสอง state อะไรสักอย่างมันก็ไม่น่าจะพลาดนะ น่าจะมีอะไรปัญหาแหละ มันอาจจะมีอะไรซ้ำกันก็ต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีว่าผมก็รีบมันแหละ ตามที่คนขอนะกันนะครับผมรีบโอเคนะ ถ้าทุกคนหามาดูคลิปนี้โหลดเสร็จแล้วนะ หรือถ้าคนจะเข้าอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับหรือจะไปดูคลิปคนอื่นก็ได้ คลิปผมจะไม่ค่อยเนียบเท่าไหร่นะ ให้เราพิมพ์เลยว่า subscribe button ครับ อ่ะ มีเป็นพันล้านทุกคน นี่ ดูคลิปนี้แล้วก็ได้เขาอาจจะมีลิงก์ดาวน์โหลดนี่ครับ เดี๋ยวผมจะแชร์กดคัดลอกลิงก์ไปเลยครับให้ทุกคนดาวน์โหลดได้เลยนะ ไอ้ลิงก์ใต้คลิปนะครับดาวน์โหลดได้นะ โอเคเดี๋ยวไปเริ่มเล่นสอนทำกันต่อเลยครับ ผมซึ่งผมก็ไปโหลดชาวต่างชาติมาแล้วนะครับแล้วผมก็ต้องไปแก้คลิปนั้นใหม่พอดีว่ามันมีเดี๋ยวผมแก้ให้นะ อ่ะเข้า InShot เออมันเลยข้ามนะครับเพราะว่าผมตั้งค่าให้รหัสเพื่อไม่ให้ใครล็อกนะโอเคคัดครับผม มาแล้วครับโอเคมันเป็นธีมคริสต์มาสอยู่เลยอะ เลยคริสต์มาสแล้วไม่ใช่เหรอ ให้เราหารูปภาพครับ สีเขียวและสีขาวไม่ใช่ นี่ผสมกันเลยนะครับ แล้วก็ลบสีขาว ค่อยเอาสีขาวมาใส่เพราะว่า ถ้าเราเอาเป็นกดให้รูปเดียวมันก็จะเป็นรูปภาพให้ตัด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 มันไม่สามารถเป็นวิดีโอได้ แค่นี้ก็เป็นวิดีโอแล้วนะครับ ให้เราลงลงภาพ พี ไอ พี นะครับ นี่แล้วก็ไปที่ครอปครับผม เลื่อนครับผม ให้เล็กๆนะ มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เสียงใครไม่รู้อยู่ในหัวผมตลอดเลย อ่ามันจะเป็นประมาณนี้นะครับเล็กๆ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับก็จะ หรือวิธีหนึ่งง่ายๆนะครับ วิธีการง่ายๆเลย ก็คือการไปอัดหน้าช่องตัวเอง แล้วก็มาถ่ายลงอีกทีนึงนะครับ มันก็อาจจะได้นะ ก็ไม่รู้นะครับว่าจะได้หรือเปล่าแล้วผมจะลบอีกทำไมวะเนี่ย โอ้ ความโลภมากนะ อ้าวก็สามารถปรับแต่งได้ แก้ไขค่อยๆขึ้น ไอเพลงอาคินมันอยู่ในมันอยู่ในหัวผมตลอดเลยนะ คือมันเป็นอะไรไม่รู้ว่าแม่งชอบติด เพลงที่มันติดลิขสิทธิ์แต่ผมไม่ยอมมาใส่คลิปแน่นอนครับ ให้เรานะครับไปที่เขาเรียกว่าอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่มหารูป ปกตัวเองครับ มีคนมาส่งรูปภาพมาให้ผมตัดต่อเต็มเลยครับทุกคน ถ้ามีทั้งคนไม่รู้จักส่งรูปภาพอะไรตัวเองกำลังทำอะไรมาเยอะแยะมากเลย ผมก็ไม่รู้จะทำไงดีเนี่ย มีคนส่งอะไรมาเยอะแยะ ไม่ไหวเลย ทั้งวันผมก็ต้องอดทนไว้อย่างนี้ครับ เออสูงสุดใช่ไหม ขึ้นสูงสุด ลงก็สูงสุด ลงก็เป็นอันนี้ดิ อ๋อก็ต้องเป็นคว่ำ แล้วปรับเวลาให้ช้า อ่าก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ให้เรา หาคำว่าพิมพ์คำว่า thongchai tv th เฮ้ยไม่ใช่ดีไม่ใช่ที ไม่อยากเว้นวรรคได้ไหม ผมแนะนำให้เปลี่ยนเป็นสีดำๆนะครับ สีดำๆนี่จะดีสุดแล้วเพราะว่าสีอื่นๆมันจะมืดมาก มันจะมองไม่คู่กับสีขาวครับคุณ มันต้องแบบนี้อ่ะ อืมไป เกินไปเกินไปต้องต่ำต่ำ มันก็ต่ำอยู่ดีต่ำเกินไปมันก็ไม่ดีนะครับ นี่ อ๋อนะ ตั้งค่าเข้าว่าเป็นเลื่อนได้ไหม อ๋อก็เป็นเลื่อนลงสิ มันจะไม่ค่อยเสมอกันเท่าไหร่นะแล้วแต่ทุกคนจะทำไงนะ อ่ะให้ทุกคน เอออีกแบบนึงผมจะสอนลงในพรุ่งนี้นะครับอีกแบบนึงอะ แต่วันนี้ผมจะมาสอนอีกแบบนึงก่อน เป็นแบบที่สอง เออครอปครับผม อ่ะ แล้วก็ครอปเลยครับเพราะว่าตัดตรงที่มันเป็น subscribe ออก ให้มันเหลือที่เราเอาออกให้หมดครับ ให้เหลือแค่นี้ เหลือแค่ subscribe เนี่ย อ่า เอ้ย แล้วตอนจบนี้ให้ตัดออกนะครับ เพราะว่า ไม่เอา ตัดออก ไม่ทัน โอเค แล้วหกจุดหนึ่งครับ เออ ชื่อครับผม ชื่อยาวเกินครับผม อ้าว มันหาย หายไม่มีปัญหา อ่า ก็จะได้แล้วก็บันทึกเลยครับ แล้วก็บันทึกครับ อ่าทีนี้ครับ
ลูกค้าดีแท็ทุกคนเตรียมดีแท็ Reward Point ไว้ให้ดีพร้อม
วิธีการทำ intro ก็เสร็จแล้วหกเก้านาที โอเคเนาะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเอาสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ใช้ดีมีคุ้มแจกใหญ่จัดหนัก ลุ้นแลก เริ่มต้น